อ้าวเฮียโม รักเดซี่แล้ว หาหมัดหาเห็บให้น้องเดซี่แล้วทำหน้าที่พ่อแล้วครับ ทำหน้าที่พ่อให้น้องแล้วครับ น้องกลัวอยู่เลยนะน้องยังกลัวยังเกรงอยู่เลยนะทำน้องเบาๆนะ เฮียโม่ทำเดซี่เบาๆนะ ทำแรงนะน้องตัวเล็กนะ พ่อโม่ <laughs> พ่อโม่ ทำหน้าที่แทนแม่ แล้วทำหน้าที่แม่แล้วพ่อโม่มาเลีย น้ำลายนี่เต็มตัวน้องเลยอ่ะจะเป็นเชื้อโรคหรือเปล่าเนี่ย เอาเชื้อโรคมาติดน้องนะ